ทหารที่เพชรบูรณ์เนี่ยเขาก็นำน้ำไปมอบให้กับประชาชนลดความเดือดร้อนนะครับกำลังพลจากกองพันทหารมาที่ ยี่สิบแปด กองพลทหารมาที่ หนึ่ง พร้อมรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรนำน้ำสะอาดเอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในตำบลบุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตรงเนี้ย เขาประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนักเลยขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้และน้ำทำการเกษตรเพราะว่า หมู่บ้านตรงเนี้ยเขาต้องอาศัยแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะครับแล้วก็แหล่งน้ำธรรมชาตินี่คือแห้งขอดสูบขึ้นมาใช้ไม่ได้เลยครับล่าสุดก็มีประชาชนได้รับผลกระทบเพิ่มอีกสิบครอบครัวทหารเขาก็เลยนำน้ำสะอาดไปเติมลงในถังกลางของหมู่บ้าน นี่ อยู่กันเยอะอยู่กันหลายคนก็ต้องไปกันหลายเที่ยวทหารเขานำไปสี่เที่ยวรวมแล้ว สองหมื่นสี่พัน ลิตรเลยนะครับเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยในช่วงสามวันที่ผ่านมาครับกำลังพลของกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด นำน้ำสะอาดไปช่วยเหลือประชาชนในตำบลบุ่งน้ำเต้าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะฮะรวมแล้ว ยี่สิบสาม ครอบครัวนี่ก็เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกช่วยเหลือประชาชนและพร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ